ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่องค์พระประธานเนี่ยครับ พระนอนนะครับ ที่ใหญ่มากเลยครับ ของวัดโลกยสุธานะครับ คือตามประวัติแล้วไม่ได้บ่งบอกอะไรไว้เลย แค่บอกไว้เฉยว่าตั้งอยู่ในทางทิศตะวันออก ใหญ่มาก ตอนนี้อยู่ที่วัดหน้าพระเมรุครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้ประวัติผมไม่ทราบมากนะครับ แต่วัดยังใหม่อยู่นะ ยังใหม่อยู่เลยครับไปเข้าไปดูข้างใน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเชิงท่านะครับ
Life would be sweeter if I just knew things better. So why did I get slammed by the door? Should I look for another, or should I choose the other man? Things may turn out differently if we can't be together. I think I can't be bothered. But why do I keep thinking of you? I never wanted To happen, but it feels like I'm in heaven or hell every time you are near. You're the
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดนักบุญยอแซฟนะครับ ได้ยินไม่ผิดครับ เขาเรียกว่าวัดครับผม ไม่ใช่โบสถ์นะครับ เป็นวัดนะครับ
attention, you're the one that I've been clinging to.
นี่นะครับ วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับผม วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ก็จะมีกษัตริย์ห้าองค์นะครับ ที่ร่วมร่วมก่อตั้งนะครับ ผม ก็จะมีหนึ่งนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สาม พระเจ้าอู่ทองนะครับ แล้วก็สี่ครับ พระเอกาทศรส แล้วก็ห้า รอสี่ของเรานะครับ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
Some people say you're a lucky man to win the first prize lottery. Some people say you're a lucky
เข้ามาด้านในนะครับ เราก็จะมาเจอกับพระปางครับ พระมหาธาตุนะครับ
to have a high, bright career.
สร้าง ขึ้นมาสมัยพระเจ้าอู่ทองครับผม สวยงามมากครับ
But I know they're wrong, and I'm sure they're wrong. Some people say you're a lucky man to have a lot of friends out there.
ครับผม วัดสุดท้ายของ Capture It ในวันนี้ครับ วัดชัยวัฒนารามครับผม ชมความยิ่งใหญ่และสวยงามได้เลยณบัดนาว ครับผมสำหรับวัดนี้นะครับ ประวัติคร่าวๆก็สร้างขึ้นสมัยพระเจ้าปราสาททองนะครับ ประมาณปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผม อ่า ใช้ระยะเวลาในการสร้างก็ ยี่สิบ ปีครับผม สำหรับทริป จังหวัดอยุธยาของเราในวันนี้ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นทริปสั้นๆนะครับ แต่ก็มีความสุขครับ เราได้มาเที่ยว ได้มากิน ได้มาไหว้พระเงี้ยครับผม สำหรับ รายการ Capture It เพราะชีวิตต้องเดินทางในวันนี้นะครับ ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์
ขึ้นไหม ข้างบนมีอะไร
อยุธยา
ยอดเจดีย์ เจมรักนุชเฮ้ย เจมรักนุชตลอดไป
เมืองทอง
ใครวะ
พี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า
นี่อันนี้ซื้อมาจากอันนี้ซื้อมาจากร้านตรงนี้เลยป่ะ เขามีเขาเขามีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
อ้ายอยากกินปีกไก่ ว้ายน่ากินจังเลยของ
เขามีข้าวเหนียว
ทุกคนหัวใจร้าวราน
นั่งกินพุทธเล่ เมื่อเช้าก็โออิชิกลางวันก็พุทธเล่
ข้าศึกเผาผลา ญแหลกลานวอดวาย
กูว่าต้องขอได้สักคนหนึ่งอ่ะ
เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมั่น สมัคร